MEA ค่ะได้ส่งทีมตรวจสอบอุปกรณ์และระบบจ่ายไฟฟ้าเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวในเทศกาลวันลอยกระทงค่ะ นายเปี่ยมกงศรีผู้อำนวยการไฟฟ้าเขตบางคอแหลม MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงพร้อมด้วยพนักงาน MEA และสำนักงานเขตบางคอแหลมค่ะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณท่าเรือและสถานที่เตรียมจัดงานวันลอยกระทงโดยมีการนำนวัตกรรมเครื่องตรวจสอบไฟฟ้ารั่วเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดระยะเวลาในการดำเนินงานค่ะณบริเวณท่าเรือเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์และท่าน้ำวัดวรจรรยาวาสกรุงเทพมหานคร ส่วนพื้นที่ให้บริการของ MEA ทั้ง 18 เขตนะคะได้ส่งทีมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบอุปกรณ์และระบบจ่ายไฟฟ้าไฟฟ้าส่องสว่างบริเวณสถานที่จัดงานลอยกระทงท่าน้ำและบริเวณจุดเสี่ยงต่างๆในกรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการหากพบอุปกรณ์ชำรุดค่ะพร้อมดำเนินการแก้ไขในทันทีตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อความสุขของประชาชนในคืนวันลอยกระทงค่ะ
กล้อง record ครับ
ในครั้งนี้เราได้มีการทำนวัตกรรมนะครับที่ได้ต่อยอดมาจาก ไคเซนนะครับเป็นทีมงานของพนักงานการไฟฟ้านครหลวงเขตยานนาวานะครับมาร่วมดำเนินการตรวจสอบหาจุดที่ไฟฟ้ารั่วเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนและก็เพื่อความรวดเร็วในการตรวจสอบระบบไฟฟ้ารั่วจึงขอให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นใจนะครับในการ จัดร่วมกิจกรรมลอยกระทงในครั้งนี้นะครับ
ทั้งนี้นะคะหากประชาชนพบเห็นสายไฟฟ้าหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุดอยู่ในสภาพที่ไม่ปลอดภัยหรือว่าได้รับผลกระทบจากการดำเนินงานที่อาจจะก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยค่ะสามารถแจ้งเหตุได้ที่ MEA Smart Life ทาง Facebook ทาง LINE และทางศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้าการไฟฟ้านครหลวง MEA Call Center ค่ะโทรศัพท์สายด่วน 1130 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ